เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ร้อยตำรวจเอกสุภชาติ วสุสกุลเจริญ รองสารวัตรสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่ รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อเสียหลัก ทำก้อนเหล็กม้วนรีดร้อน หรือคอย กีดขวางการจราจร เหตุเกิดบนถนนรยสองศูนย์หนึ่งห้า บ้านแปลงแปด หมู่ห้า ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงรีบนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณทางโค้ง พบรถพ่วง สิบแปด ล้อ ยี่ห้อนิสสันยูดีสีขาว หมายเลขทะเบียนส่วนหัว เจ็ดสาม ขีด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ สมุทรปราการ หมายเลขทะเบียนส่วนหาง เจ็ดหนึ่ง ขีด ศูนย์สามหกห้า สมุทรปราการ จอดอยู่ริมถนน บริเวณบนถนนและข้างทาง พบก้อนเหล็กม้วนรีดร้อน หรือคอย หนักประมาณ สี่ ตัน จำนวน แปด ก้อน ตกขวางถนนอยู่ ทำให้การจราจรสัญจรไปมาด้วยความยากลำบาก ตรวจสอบไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ พบเพียงแผงกั้นทางโค้ง และพื้นผิวจราจรได้รับความเสียหายเท่านั้น สอบถามนายพิสารทองบ่อ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อ ทราบว่าขณะที่กำลังขับลงเนิน และส่งคันเร่งขึ้นเนินนั้น เมื่อมาถึงช่วงทางโค้ง ได้มีรถวิ่งตัดหน้าออกมาจากทางแยก ด้วยความหนักของเหล็กที่บรรทุกมา และรถตัดหน้าอย่างกระทันหัน ไม่สามารถเบรกได้ทัน จึงต้องหักหลบ ทำให้เสียหลัก ก้อนเหล็กม้วนด้านท้ายที่ล็อกด้วยโซ่ขาด แล้วหล่นลงมาเกลื่อนถนนดังกล่าว เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกสุภชาติวสุสกุลเจริญ รองสารวัตรสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่ ได้บันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน และให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับรถที่สัญจรผ่านไปมา ส่วนก้อนเหล็กม้วนได้ใช้รถเครนเคลื่อนย้ายออกจากพื้นผิวจราจร จนกลับสู่สภาวะปกติ
ผมลงเนินมาแล้วก็ค่อยๆดันขึ้นมาครับ
ครับ
แล้วมาถึงโค้งเนี่ยมันมีรถออกมาคันหนึ่ง
อ่า
ผมดึงออกไปทางนู้นอ่ะแล้วก็ดึงกลับครับ มันก็เลย
เหวี่ยงใช่ไหมจังหวะเหวี่ยงเนาะ
เหวี่ยง จังหวะเหวี่ยงครับ
เบลขาดหรือไงครับ
ไอโซ่ขาดครับ
โซ่ขาดเนาะ
ครับ
แล้วรับจากในอมตะไปส่งที่ไหนครับพี่
รับจาก ไปส่งพนัสครับ
พนัส
ครับ
ครับ
สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้